ต้องพายเรือหนี หนีแล้ว
หักปากกาเซียนได้หรือไม่ต้องถามแก้วฟ้ามีชัยแก้วฟ้ามีชัยอยู่ทางฝั่งเขาฟ้าลงทางฝั่งใต้เอาละเว้ยตี ตี ตีสับกันมาแก้วฟ้ามีชัยรุ่งเรืองชัยอยู่ลงน้ำสองลงน้ำ
สมันเกอร์เสมอกันแต่กรรมการจุดปล่อยยังไม่ปล่อยเพราะว่า
กินข้าวอยู่
กินข้าวอยู่ เขาเสียไรขาเขาหนีแน่อาจารย์เอ้ย
หมวดสันหยอกหมวดสันหยอกหมวดสัน
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้หมวดสัน นะครับ
ไป
ไป ออก มาแล้วจ้า ขอพี่น้องมาดูเรือชายใหญ่เที่ยวที่11นะครับรองน้ำที่1ไหนน้ำแก้วฟ้ามีชัยไวๆเจอกับรองน้ำที่2ครับรุ่งเรืองชัย น้ำไปบอกน้ำเป็นความสตาร์ทออกไป30ใบรวมอีก10คู่ตอนนี้หัวที่หัวท้ายเป็นท้ายไม่รู้ใครเป็นใครครับระวังแก้วฟ้ามีชัยไวๆเจอกับ รุ่งเรืองชัยตอนนี้สปีดออก มาแล้วจ้า
เอาเลยนะครับเรือเที่ยวที่21นี้ครับเป็นเรือขยับเข้ามานะครับชายใหญ่นะครับล่องน้ำที่หนึ่งแก้วฟ้ามีชัยสองไวๆอยู่ล่องน้ำหนึ่งรุ่งเรืองไกลอยู่ล่องน้ำที่สองตอนนี้หัวเรือเข้ากันอยู่หัวเรือยัง
ห้ามลงถั่วน้ำได้นะครับ ถ้าห้า
เป็นกูเป็นเจ้าเป็นผู้ว่าหรือจะเป็นนายอำเภอตอนนี้ลูกผู้ชายต้องไปเรือหนี หนีแล้ว
หักปากกาเซียนได้หรือไม่ต้องถามแก้วฟ้ามีชัยแก้วฟ้ามีชัยอยู่ทางฝั่งเขาฟ้าลงทางฝั่งใต้เอาละเว้ยตี ตี ตีสับกันมาแก้วฟ้ามีชัยรุ่งเรืองชัยอยู่ลงน้ำสองลงน้ำสองลงน้ำดีมาที่แก้วฟ้าเด่นเบียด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 นับอยู่1 เม็ดเอาละเว้ยเบียดกันมาตอนนี้ลงน้ำที่ส่งให้รุ่งเรืองชัยอยู่ลงน้ำน้ำเงินแก้วฟ้ามีชัยอยู่ฝั่งนับอยู่หนึ่งคนจอหนึ่งคนจอเอาช่วงยาวสาวลึกสับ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 ไปไอ้เอาละเว้
เอา
ย
แล้วนะครับตอนนี้ตามแตกแล้วแก้วฟ้ามีชัยไวๆลงน้ำหนึ่งน้ำอยู่น้ำอยู่ข้อจอเดียวอีก10 เมตร5 เมตร3 เมตร วด รวดเข้าเส้นชัย เป็นไหน
เป็นไร เป็นแน่ใด
เป็นไหน
ลองน้ำฟังตายบอกเป็นอะไร
เป็นไหน
เป็นอะไร
เป็นไหน ล่องน้ำหนึ่งเป็นไง
แก้วฟ้าไม่ใจให้คำตอบ
ให้คำตอบได้แล้วนะครับ
แค่หนักแต่พ่ออาจารย์ก็ดี
โตเกียว ไม่เกี่ยว นี่แหละเขาเรียกว่าของจริง
ใส่ผู้สาวนะเอาว่าพี่นะกว่า
ของจริงของจริงเขาเรียกว่าของจริง